สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้ก็มาพบกับช่องมาดามบูDKคือเก่าจ้ะมาดามบูสิพาพี่พาน้องเข้าครัวนะคะ เข้าครัวมื้อนี้ก็จะมาทำอันนี้น้ำจิ้ม น้ำจิ้มปอเปี๊ยะ น้ำจิ้มปอเปี๊ยะสดจ้ะมื้อนี้สิมาพาพี่พาน้องเฮ็ดปอเปี๊ยะสดกินกันเด้อมื้อนี้นี่ก็น้ำจิ้มรสเด็ดพริกกระเทียมโขลกไป ใส่ถั่วลิสงลงไปจ้ะพี่น้อง ใส่ทีละน้อย โขลกลงไปตำอันนี้คือน้ำจิ้ม น้ำจิ้มถั่วนะคะ ใส่น้ำจิ้มถั่วจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่ทีละน้อย ใส่หลายเดี๋ยวตำบ่แหลกบ่ทั่วถึงจ้ะสูตรนี้อร่อย ใส่ลงไปอีกจ้ะปรุงรสตามใจฉันเด้อพี่น้อง อันนี้น้ำมะขามเปียกนะจ๊ะเนาะ น้ำมะขามเปียกตีฟิตไว้จ้ะพี่น้องจ้ะ น้ำก็สิเข้มข้นจักหน่อยจ้ะ ใส่น้ำมะขามเปียกจ้ะ บักนาวหวดลงไปจ้ะพี่น้องจ้านี่ มะนาว ใส่บักนาวลงไปจ้า แล้วก็นี่ก็เป็นน้ำผึ้งนะจ๊ะเนาะ น้ำผึ้งจ้ะ ใส่น้ำผึ้ง น้ำปลาจ้ะ ใส่ลงไป แล้วก็คลุกเคล้าโคเลโคเลให้เข้ากันนะคะพี่น้อง โคเลโคเลให้เข้ากัน แล้วก็ชิม ชิมรสชาติ ชิมเบิ่งว่ารสชาติเป็นอย่างไรก็เติมเอาเนาะนั่นนะสูตรนี้ไม่ได้ตายตัวนะคะเพื่อนๆ มัก มักจังได้ก็เอาจังสั่นละจ้ะเดี๋ยวจะเนาะ น้ำจิ้มรสเด็ดของเรา น้ำจิ้มถั่วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาห่อปอเปี๊ยะกันเลยจ้ะเครื่องข้างเคียงแล้วก็มีหมู หมูสไลด์ หมูติดมันนะจ๊ะเนาะ หมูติดมัน เอาไปลวกจ้ะ น้ำจิ้มก็บอกสูตรไปแล้วนะจ๊ะเนาะว่าเฮ็ดแบบใดเฮ็ดจังใดจ้ะ น้ำจิ้มถั่วเฮ็ดง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้ะ แล้วก็มีวุ้นเส้นลวกนะคะ นี่จ้ะผักของเฮาก็คือ ผักตั๊กแตนสดๆจ้ะ เฮามาห่อกันจ้ะพี่น้องจ้า เมนูแปลก เมนูใหม่ เมนูนี้ยังไม่เคยทำนะคะ เอฟ ซี ขอมา บอกว่ามาดามเฮ็ด เมนูตั๊กแตน ผักตั๊กแตนให้หน่อยจะก๊อปปี้ว่าซั่น เพิ่นสิว่าสิก๊อปปี้เนาะจ้ะเนาะสิก๊อปปี้รอ รออยู่ค่ะ เพิ่นถ่าอยู่เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็เลยจัดให้ เอฟ ซี จ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับช่องมาดามบูDK คือเก่าจ้ะมื้อนี้กับสิพาพี่พาน้องมาห่อปอเปี๊ยะสดจ้ะพี่น้อง ห่อปอเปี๊ยะสด ห่อปอเปี๊ยะสดแบบใดจังใดน้ำจิ้มก็เฮ็ดแล้วเรียบร้อยเฮาก็บอกไปแล้วข้างต้นเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องจ้าก็ตาม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ในเด้อพี่น้องเด้อ วันนี้มาดามมาเฮ็ดเมนูแปลกเมนู เอฟ ซี ขอมาจ้ะพี่น้อง เพิ่นขอมาว่าเพิ่นถ่า ก่อน ผักตั๊กแตนใดมาสิเฮ็ดแบบใดเฮ็ดจังใดว่าซั่นเพิ่นว่าอันถ่าถ่าเมนูกับอันมาดามอยู่ว่าจ้ะ อัน กินแต่กับอันตำบักหุ่งหลายกะ อ่ามันเป็นเป็นเมนูซ้ำๆเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้มาดามก็เลยว่าเออมาจัดแบบ อันเฮ็ดเบิ่งแปลกๆจ้านี่ก็เฮ็ดครั้งแรกเลยจ้ะเด้อเฮ็ดครั้งแรก ก็สิไปเฮ็ดอ่า เป็นนั่นปอเปี๊ยะเวียดนามเนาะจ้ะเนาะ ปอเปี๊ยะเวียดนามนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ ผักตั๊กแตนเฮาใส่ลงไปเลยพี่น้องหลายๆ แล้วก็มี วุ้นเส้นใส่วุ้นเส้นจ้ะ ใส่วุ้นเส้น หมู หมูติดมัน หมูติดมันเอาไปลวกจ้ะพี่น้อง ห่อเลยจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง เป็นเมนูใหม่ เมนูที่มาดามบ่เคยเฮ็ดจ้ะ เมนูแปลก เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเนาะว่ารสชาติมันสิเป็นแบบใดจังใดเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะพี่น้องจ้ะ เราสิใส่ผักก่อนใส่หมูก่อนใส่ อีหยังก่อนก็ได้เลยพี่น้องตามใจ ตามใจเฮาเลย ผักมีสีใบ หลายคักโพดตอนนี้ เมนู แล้วแต่เพิ่นสิคิดค้นเฮ็ดขึ้นมาเนาะนี่จ้ะพี่น้องจ้ะ ปอเปี๊ยะสด ผักตั๊กแตนสดก็แล้วแล้วเรียบร้อยพี่น้อง นี่ก็น้ำจิ้ม น้ำจิ้มถั่วเนาะจ้ะเนาะก็สิประมาณนี้จ้ะพี่น้อง มาจ้ะมามาดามสิมาตั้งกล้องกิน มาลุ้นกันว่ารสชาติมันสิเป็นจั่งใด ผักตั๊กแตน แล้วเรียบร้อยพี่น้อง มาเปิดกล่องกินกันจ้ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะพี่น้องมื้อนี้มาดามสิมากิน ปอเปี๊ยะสดผักตั๊กแตนสดๆมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ สิมา สิมากินให้เบิ่งว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดแซ่บบ่จั่งซี้เนาะ มา จริงๆมาดามก็อยากจ้ำจั่งซี้เลยล่ะแต่ว่า อั่น ลูกผัวสิกินนำเนาะเอาหั่นไปจ้ะหั่นหั่นไปเลย นี่จ้ะ รสชาติมันสิเข้ากันบ่ เมนูใหม่จ้ะพี่น้องเมนูใหม่บ่ทันได้เฮ็ดบ่ทันได้ เคยเฮ็ดกินเด้อพี่น้อง แซ่บคือเก่าอยู่พี่น้อง แซ่บแฮง อืม เอาไปลองเฮ็ดเด้อพี่น้องแซ่บแซ่บ อืม หมูก็นุ่ม ผักก็กรอบ น้ำจิ้มเปรี้ยวอมหวาน อืม แซ่บแฮงพี่น้อง อืม พี่น้อง สุดยอดเลยไปเฮ็ดกินเด้อจ้ะเด้อ มาดามก็เฮ็ดอันให้เบิ่งแล้วเมนู ผักตั๊กแตนสด เอามาเฮ็ดเอามา เอามาพันเนาะเอามา แป้งกะ อืม ของอัน เฮ็ดที่เฮามาเฮ็ดปอเปี๊ยะสดนั่นล่ะจ้ะ น้ำจิ้มก็บอกไปแล้วเนาะ เป็นน้ำจิ้มอ่า น้ำจิ้ม อืม อืม